OMG ดาราสาวสลัดลุคแบ๊วแฟชั่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ สุดจริงๆกับเรื่องแฟชั่นสำหรับ มาย ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล หรือ WJMILD ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเธอไปคอนเสิร์ตไหน ก็แต่งตัวแบบจัดหนักจัดเต็มอย่างล่าสุดวันนี้ วันที่ 15 เมษายน 66 เธอไปร่วมสนุกคอนเสิร์ตโคเชย่า 2023 เผยลุคแบบจัดเต็มสุดๆ ทำเอาเหลียวหลังมองแทบทั้งงาน โดยโพสต์อินสตาแกรม @wemai ระบุแคปชั่นบอกว่า My4th โคเชย่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคเชย่า 2023 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวมิวดีเอ็กซ่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม It's my trip เครื่องหมายสี่เหลี่ยม It's my life ถ้ากมลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และชมความจัดจ้านของเธอจำนวนมาก แฟชั่นปีนี้ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังจริงๆค่ะ